ก่อนนอนคืนนี้ เปิดฟังแล้วหลับ ตื่นมามีข่าวดี คืนนี้ก่อนที่คุณจะปิดตาลงและเข้าสู่ห้วงนิทรา อยากให้คุณลองหยุดทุกความกังวล วางทุกภาระ และปล่อยให้เสียงนี้พาคุณเดินทางเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่ความฝันและความจริงกำลังค่อยๆเดินเข้ามาหาคุณทีละก้าว คืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา เพราะในค่ำคืนนี้ พลังของจักรวาลกำลังหมุนรอบตัวคุณ คลื่นความคิดของคุณกำลังส่งสัญญาณออกไป และสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณภาวนากำลังจะกลับมาหาคุณในรูปแบบของข่าวดีที่คุณเฝ้ารอ ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตคุณจะยากลำบากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าทางข้างหน้ามืดมนเพียงใด แค่คืนนี้คุณเปิดใจ และฟังเสียงนี้ด้วยศรัทธา เพราะเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ ชีวิตของคุณอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนี้ ก่อนที่คุณจะปิดตาลง ขอให้คุณหยุดทุกความวุ่นวายที่อยู่ในใจไว้ตรงนี้ก่อน ไม่ต้องคิดถึงเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จ ไม่ต้องห่วงกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ไม่ต้องแบกอดีตที่มันผ่านไปแล้วไว้บนบ่า คืนนี้แค่อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับเสียงนี้ อยู่กับลมหายใจของคุณ และปล่อยให้ใจค่อยๆเบาสบายลง ทีละนิด เพราะคืนนี้ จักรวาลกำลังจะส่งข่าวดีมาหาคุณ และสิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือเปิดใจรับมัน ลองหายใจเข้า ลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก เบาๆ ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ให้จินตนาการว่าความกังวลกำลังไหลออกไป ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า ให้รู้สึกว่าพลังดีๆกำลังไหลเข้ามาแทนที่ คืนนี้คือคืนที่พลังจักรวาลจะเริ่มทำงาน และสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาหาคุณ ตอนนี้ฉันอยากให้คุณค่อยๆหลับตา และนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการที่สุดในชีวิตตอนนี้ มันอาจเป็นข่าวดีเรื่องงานที่คุณเฝ้ารอ อาจเป็นเงินก้อนที่จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิด อาจเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิต หรืออาจเป็นคนดีๆ ที่จะเดินเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ อะไรก็ตามที่ใจคุณปรารถนา ลองจินตนาการให้ชัดเจนที่สุด เหมือนมันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ เห็นตัวเองยิ้มกว้างเมื่อได้รับข่าวดีนั้น เห็นข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชี เห็นคนที่คุณรักยื่นมือมาหาคุณ เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข เมื่อฝันของคุณกลายเป็นจริง รู้ไหม สิ่งที่คุณเห็นในใจตอนนี้ ไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มันคือคำสั่งที่คุณกำลังส่งไปยังจักรวาล และจักรวาลไม่เคยเพิกเฉยต่อคำสั่งที่มาจากใจที่เชื่อมั่น คืนนี้คุณไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องสงสัยว่ามันจะมาไหม หรือว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลย หน้าที่ของคุณคือ เชื่อ เชื่อว่าเรื่องดีๆกำลังมา เชื่อว่าชีวิตของคุณคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้น เชื่อว่าทุกสิ่งที่คุณฝันจะเกิดขึ้นแน่นอน และในขณะเดียวกัน ให้คุณปล่อยทุกสิ่งที่เป็นพลังลบออกไป ปล่อยความกลัวที่ว่าฉันไม่เก่งพอ ปล่อยความคิดที่ว่าฉันไม่คู่ควร ปล่อยความเสียใจที่ว่ามันคงไม่เกิดขึ้นกับฉัน คืนนี้คุณไม่ใช่คนเดิม คืนนี้คุณคือเวอร์ชั่นใหม่ที่พร้อมจะรับสิ่งดีๆ คืนนี้คุณคือแม่เหล็กที่กำลังดึงดูดโอกาสความรักเงินทองและความสุขเข้ามาหา
ก่อนที่คุณจะหลับลึกลงไป ฉันอยากให้คุณพูดประโยคเหล่านี้ในใจช้าๆ และเชื่อทุกคำ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยข่าวดี ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับปาฏิหาริย์ สิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว พูดซ้ำอีกครั้งให้เสียงในใจคุณชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกถ้อยคำคือพลังที่จักรวาลได้ยิน และมันกำลังตอบสนอง คืนนี้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ห้วงฝัน ลองขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมีในตอนนี้ ขอบคุณร่างกายที่พาคุณผ่านวันที่เหน็ดเหนื่อย ขอบคุณหัวใจที่ยังไม่เคยหยุดเชื่อ ขอบคุณปัญหาทั้งหมดที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา แม้ว่าคุณจะยังไม่เห็นมันในตอนนี้ ความรู้สึกขอบคุณคือคลื่นพลังที่ทรงพลังที่สุด และเมื่อคุณส่งมันออกไป คุณจะได้รับสิ่งที่น่าขอบคุณกลับมาอีกนับไม่ถ้วน ตอนนี้ร่างกายของคุณกำลังค่อยๆผ่อนคลาย ไหล่ของคุณเบาลง หัวใจของคุณอุ่นขึ้น ความคิดด้านลบกำลังหายไป ทีละน้อย และพลังแห่งความสุข ความโชคดี และความสมหวังกำลังเข้ามาแทนที่ คืนนี้คุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แค่ปล่อยให้ตัวเองพักอย่างแท้จริง และรู้ไว้เถอะว่า เมื่อคุณลืมตาขึ้นในตอนเช้า ข่าวดีที่คุณเฝ้ารอ อาจจะมาเคาะประตูแล้วก็ได้
คืนนี้ขอให้ใจของฉันสงบนิ่ง ขอให้ลมหายใจนี้เชื่อมฉันเข้ากับพลังแห่งจักรวาล ข้าพเจ้าขอประกาศออกไปด้วยจิตที่ศรัทธาว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับสิ่งดีๆทุกประการ ฉันพร้อมแล้วที่จะต้อนรับโชคดีที่คู่ควรกับฉัน ฉันพร้อมแล้วที่จะรับเงินทอง ความมั่งคั่ง และโอกาสเข้ามาในชีวิต ข้าพเจ้า ขอภาวนา ขอให้ประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์เปิดออก ขอให้หนทางแห่งความสำเร็จเผยตัว ขอให้โอกาสใหม่ๆ เดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอให้สิ่งที่ฉันเฝ้ารอค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นในทุกลมหายใจ คืนนี้ ฉันปล่อยวางความกลัวทั้งหมด ฉันวางความสงสัย ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกว่าไม่คู่ควร และแทนที่มันด้วยศรัทธาและความเชื่อมั่น เพราะฉันรู้ว่า จักรวาลไม่ได้ต้องการให้ฉันดิ้นรน จักรวาลต้องการเพียงให้ฉันเปิดใจ และยอมรับสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันภาวนา ขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามา ขอให้ความโชคดีเข้ามาในชีวิตโดยไม่คาดคิด ขอให้สิ่งที่ฉันเฝ้าฝัน เริ่มเป็นจริงทีละน้อย ขอให้โอกาสที่ฉันตามหามาหาฉันโดยไม่ต้องวิ่งไล่ตาม คืนนี้ ฉันภาวนาให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิต คืนนี้ ฉันภาวนาให้ข่าวดีมาเคาะประตูฉัน คืนนี้ ฉันภาวนาให้ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาเริ่มต้นเดินเข้ามา ฉันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับเงินทองที่กำลังจะเข้ามา ฉันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับข่าวดีที่กำลังจะมาถึง ฉันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับโอกาสที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ฉัน ฉันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับความรัก ความสุข ความสำเร็จที่กำลังเดินเข้ามาอย่างมั่นคง และจากนี้ไป ฉันจะไม่สงสัยอีก ฉันจะไม่กังวลอีก ฉันจะเชื่อและยอมรับทุกสิ่งด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เพราะฉันรู้ว่า ฉันคือแม่เหล็กแห่งโชคดี ฉันคือพลังแห่งความมั่งคั่ง ฉันคือผู้ดึงดูดสิ่งดีๆทั้งหมดในจักรวาล ฉันคือผู้สมควรได้รับสิ่งเหล่านั้น ฉันคือผู้พร้อมสำหรับปาฏิหาริย์ และฉันคือผู้เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
ขอให้พลังแห่งความโชคดีเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้ความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก เดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอให้ทุกลมหายใจที่ฉันหายใจเข้า คือพลังแห่งปาฏิหาริย์ และทุกลมหายใจที่ฉันหายใจออก คือการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น คืนนี้ ฉันพร้อมแล้ว และพรุ่งนี้ฉันจะตื่นขึ้นมาพร้อมข่าวดีที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิต เสียงอธิษฐานเรียกเงิน คืนนี้ฉันเชื่อว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่หายาก แต่คือพลังงานที่พร้อมจะไหลเข้ามาหาฉัน และในค่ำคืนนี้ ฉันเปิดหัวใจของฉันออกอย่างเต็มที่ เพื่อให้พลังแห่งความมั่งคั่ง หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดยั้ง ฉันขอประกาศออกไปด้วยความเชื่อมั่นว่า เงินทองเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย และฉันพร้อมแล้วที่จะรับเงินจำนวนมากเข้ามาในชีวิต ขอให้ทุกเส้นทางของฉันเต็มไปด้วยโอกาสทางการเงินที่ง่ายและไม่คาดคิด ขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาจากหลายทิศ หลายทาง ขอให้ทุกลมหายใจที่ฉันหายใจเข้า คือพลังแห่งความมั่งคั่ง และทุกลมหายใจที่ฉันหายใจออก คือการปล่อยความกลัวเรื่องเงินออกไป ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ฉันไม่ต้องวิ่งตามเงินอีกต่อไป เพราะเงินกำลังวิ่งเข้ามาหาฉันด้วยความเต็มใจ เงินเข้ามาผ่านงานของฉัน เงินเข้ามาผ่านโอกาสใหม่ๆ เงินเข้ามาผ่านผู้คนที่อยากสนับสนุนฉัน เงินเข้ามาผ่านทุกช่องทางที่จักรวาลสร้างขึ้นเพื่อฉันโดยเฉพาะ ฉันขอบคุณสำหรับเงินทุกบาทที่ฉันมีอยู่แล้ว ฉันขอบคุณสำหรับเงินก้อนใหญ่ที่กำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลไม่เคยลืมคำอธิษฐานของฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียว คืนนี้ ฉันปล่อยให้พลังของความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรู้ว่าฉันคู่ควร ฉันรู้ว่าฉันพร้อม และฉันรู้ว่าเงินทองจำนวนมากกำลังจะเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันคือพลังแห่งความมั่งคั่ง ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง และฉันคือผู้สร้างชีวิตที่ร่ำรวย ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
ฉันคือพลังแห่งความมั่งคั่ง ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง และฉันคือผู้สร้างชีวิตที่ร่ำรวย ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
เสียงอธิษฐาน เรียกโอกาส บวกผู้คน บวกผู้ช่วยชีวิต คืนนี้ ฉันประกาศกับจักรวาลด้วยหัวใจที่เปิดกว้างว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะต้อนรับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ฉันพร้อมแล้วที่จะเจอผู้คนที่ถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนเส้นทางของฉัน และฉันพร้อมแล้วที่จะรับความช่วยเหลือจากทุกทิศทาง ฉันภาวนา ขอให้ประตูแห่งโอกาสที่ปิดอยู่ เปิดออกตรงหน้าฉัน ขอให้ฉันได้พบกับผู้คนที่มีพลังบวก ที่จะนำพาฉันไปสู่เส้นทางใหม่ ขอให้ทุกก้าวเดินของฉัน พาฉันเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกวัน ฉันรู้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเดินเพียงลำพัง จักรวาลจะส่งคนที่ใช่เข้ามาในเวลาที่เหมาะสม พวกเขาจะมาในรูปแบบของเพื่อน คู่ชีวิต หรือผู้ช่วยชีวิต และพวกเขาจะนำพาฉันไปยังโอกาสที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ฉันเปิดใจ รับทุกคำแนะนำที่มีค่า รับทุกความช่วยเหลือด้วยความกตัญญู และพร้อมแลกเปลี่ยนพลังดีๆ กับผู้คนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ปิดกั้นตัวเองอีก ฉันจะไม่กลัวที่จะเริ่มใหม่ และฉันจะไม่สงสัยในเส้นทางที่จักรวาลกำลังพาฉันเดินไป ฉันเชื่อว่า โอกาสที่ฉันตามหากำลังตามหาฉันเช่นกัน ผู้คนที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉัน และความช่วยเหลือทั้งหมดกำลังเคลื่อนเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับโอกาสที่กำลังจะมา ฉันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้คนที่กำลังจะปรากฏตัว ฉันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันคือพลังแห่งความเป็นไปได้ ฉันคือผู้ดึงดูดผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต และฉันคือผู้ที่พร้อมรับทุกโอกาสตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
ก่อนที่เสียงนี้จะจบลง ฉันอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้เสมอ สิ่งที่คุณปรารถนา ก็กำลังปรารถนาคุณเช่นกัน มันอาจใช้เวลา แต่มันจะมาถึงแน่นอน และเมื่อถึงเวลานั้น คุณจะขอบคุณตัวเองในคืนนี้ ที่เลือกเชื่อมากกว่ากลัว ขอให้คืนนี้ของคุณเต็มไปด้วยความสงบ ขอให้ฝันของคุณเต็มไปด้วยความหวัง และขอให้พรุ่งนี้ของคุณเต็มไปด้วยข่าวดี หากคุณอยากฟังคำพูดดีๆ แบบนี้ทุกคืน อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อให้ทุกคืนของคุณ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น จงหลับอย่างสงบ แล้วตื่นขึ้นมาเพื่อรับข่าวดี ในวันพรุ่งนี้